มากันที่แฟชั่นคอลเลกชันล่าสุดของ Chanel กันบ้างดีกว่า อย่างที่ทราบดีนะคะ Chanel ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ จะต้องเลิศหรูอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ งาน Paris Fashion Week ของเขาปีนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วก็ตามนะคะ แต่คาร์ล ลากเฟลดีไซเนอร์รุ่นลายครามของวงการแฟชั่น ก็ยังมีผลงานออกมาสู่สายตาแฟชั่นนิสต้าอยู่เรื่อยๆ โดยในงาน Paris Fashion Week ในสัปดาห์ที่แล้ว คาร์ล ลากเฟลก็ได้เนรมิตให้คลองปาเลกลายเป็นบาร์หรู Brasserie Gabriel ในกรุงปารีส ส่วนตัวก็รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลบาร์จำเป็นในงานและได้ให้บริการ รวมถึงพูดคุยกับผู้ชมแฟชั่นโชว์ทุกคนอย่างทั่วถึงเลยทีเดียว Fashion Collection Fall Winter ของแบรนด์ Chanel นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโชว์ที่ดูหรูหราอลังการงานสร้างมากที่สุดโชว์หนึ่งของสัปดาห์แฟชั่นกรุงปารีสเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากแคทวอล์กและเสื้อผ้าสวยๆแล้วนะคะ สถานที่จัดงานก็ยังเป็นบาร์หรูที่มีบริกรค่ะ เสิร์ฟแชมเปญโต๊ะอาหารเน้นบรรยากาศสบายๆนะคะ สแตนหนังสือพิมพ์ยุคเก่าที่มีนิตยสารเลอฟิกาโรให้ได้อ่านกัน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประตูหมุนบานกระจกขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ในงานอีกด้วย ส่วนซูเปอร์โมเดลที่มาเดินแบบโชว์แฟชั่นเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตดีไซน์เก๋ pencil skirt หรือกระโปรงดินสอที่เป็นเทรนด์ที่กำลังกลับมาฮิตอีกครั้งในปีนี้นะคะ Check Dress ค่ะ ยุค ซิกตี้ส์ ซึ่งแฟชั่นคอลเลกชันนี้ของแบรนด์ Chanel ก็เป็นแฟชั่นย้อนยุคที่ถูกใจสาวๆที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์ Vintage High End แน่นอน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแฟชั่นเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงสไตล์ menswear ค่ะ สุดเก๋ที่สร้างความทะมัดทะแมงให้กับนางแบบได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สวยมาก แต่ไม่เคยซื้อได้ค่ะ มันแพงมากจริงๆ ก็ได้แต่ชื่นชมกันไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happenings นะคะ และกระโปรงของพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณมอนชูค่ะสำหรับช่วงนี้แพรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บอกแล้วว่ารันเวย์ของ Chanel ไม่เคยธรรมดานะคะ ปีก่อนนู้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตปีนี้เป็นร้านอาหาร
อืม
ใครจะรู้ปีหน้าซีซั่นหน้า อาจจะเป็นสนามบินทางรถไฟอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะบอกให้เอ่อสไตลิสต์เราที่ชื่อเคียงเนี่ยโทรหาคาร์ล ลาเกอร์เฟล
อ๋อฮะ
บอกว่าขอเอาชุดนี้มาให้แพรได้ใส่ในรายการเรา
โอ้โห
จัดไปฮะ
นอกจากสนิทกับโทนี่จาแล้วยังสนิทกับคาร์ล ลาเกอร์เฟลอีก
เขาเป็นคนดีไซน์ Badass Motorcycle Jeans นะ
โอ้โห สุดยอดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเล่นนะพูดเล่นโอเค True Visions Update ครับ
ๆอืมกล้าพูดนะ
<laughs>